สวัสดีครับ องค์การบริหารส่วนตำบลกงอำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัย วันนี้จะพามาดูสภาพพื้นที่ที่จะของงบสนับสนุนงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพศสองห้าเจ็ดศูนย์ งบเงินอุดหนุนเฉพาะกิจเงินอุดหนุนสำหรับก่อสร้างปรับปรุงซ่อมแซมถนนทางหลวงท้องถิ่น ประจำปีงบประมาณพศสองห้าเจ็ดศูนย์ โดยทางองค์การบริหารส่วนตำบลกงอำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัยได้จัดทำโครงการปรับปรุงถนนลาดยางเป็นถนนคอนกรีตเสริมเหล็กสายโนรีช่วงที่สองรหัสทางหลวงท้องถิ่นสายสทจุดถสองหนึ่งขีดศูนย์หนึ่งห้าหมู่ที่หนึ่งตำบลกง อำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัย ปริมาณงานผิวจราจรกว้าง สี่จุดศูนย์ศูนย์ เมตร ระยะทาง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า เมตร หนา ศูนย์จุดหนึ่งห้า เมตร หรือมีพื้นที่ไม่น้อยกว่า ห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ตารางเมตร ไหล่ทางกว้างเฉลี่ย ศูนย์จุดสองศูนย์ เมตร โดยทางองค์การบริหารส่วนตำบลกงได้ดำเนินการขึ้นทะเบียนทางหลวงท้องถิ่น รหัสสายทาง สทจุดถสองหนึ่งขีดศูนย์หนึ่งห้า ชื่อสายทางโนรีหมู่ที่หนึ่ง ซึ่งสายทางดังกล่าว มีสภาพชำรุดเสียหายเป็นประจำ มีความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุ ต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ประชาชนที่ได้รับผลประโยชน์ ประชาชนหมู่ที่หนึ่งตำบลกง จำนวน สองร้อยยี่สิบสาม ครัวเรือน ห้าร้อยยี่สิบเก้า คน ขอบคุณครับ